Late at night, the bed don't seem so wrong.
ไม่หันอากาศ
คุณป้าครับเจอ
แจม
ไปแล้ว
เข้าหน้าเลย
ได้นะ เราต้องศึกษาคู่ต่อสู้
ชื่ออะไร
ชนะหมดเลย แพ้นี่นะพรุ่งนี้บอร์ดมีอาดามประมาณหน้าได้ก็ชนะกันเลยอย่างเงี้ยมันจริงๆ ไม่แพ้
ตอนนี้แพ้นี่ลูกน้องแพ้พักหมดเลย
แพ้พักหมด
อืม
โอ้โห
อ๋อ โอ้
โอ้โห
ไม่รู้ อย่าพูดอย่าพูด เครียดนะไม่ได้เครียดหายใจกันไม่ออกแล้ว
จะเป็นไข้ไข้ขึ้นหรือเปล่า คนเล่น Vega เยอะ
ให้จุ๊บไพ่บอร์ดได้
มีแรงบันดาลใจ ได้แชมป์
อืม
โอ้โห
เตะ หนักมากมากอ่ะประมาณเรื่องประมาณนั้นอ่ะเรื่องประมาณนั้นอ่ะหายไปหมดเลยประมาณนั้นอ่ะที่คุณโดน เนี่ยประมาณนั้นอ่ะ เลือดได้เยอะ ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น
ถ้าปากกาอะไรถ้าได้แรง
ท่าแรก วาร์ป
อ๋อ เออ
เฮ้ย
อ๋อ
อะไรวะดูไม่ทัน
โอ้ยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เออ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล